สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพามาส่งงานแล้วนะ จากก่อนหน้านี้นะครับ ก็เคลือบแก้วเรียบร้อย รอบที่2นะครับ พาไปอบห้องด้านนอก ห้องอบอินฟราเรดเรียบร้อยนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ อากาศดีเช่นเดิมนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถส่งงานได้ตามกำหนดเลย กับรถคันนี้ Mercedes-Benz นะฮะ GLC 300e นะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ในหมู่ผู้ที่มีทั้งครอบครัวทั้ง คนที่เอาไว้ใช้ในต่างจังหวัดและในกรุงเทพคันนี้เป็น อีกหนึ่งคันนะครับที่หลายๆคนนะครับ อยากจะมีไว้นะครับในบ้านอีกหนึ่งคัน เพื่อที่จะเอาไว้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ แต่ตอนนี้สำหรับรถก็จะเลือกว่ารถสีไหนดีนะครับ สีขาวก็สวยแต่ดูแลลำบาก การทำความสะอาดยากนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะฮะเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้ำยาเคลือบแก้วดีกว่า หรือร้าน detailing ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นร้านล้างรถหรือว่าร้าน detailing ที่เขารับล้างเคลือบสีนะครับ ก็ ไปล้างได้ง่ายขึ้น การที่คันนี้นะครับ ดูแลรักษาง่ายเกิดจากน้ำยาเคลือบแก้วที่มีประสิทธิภาพ ในส่วนของตัวนี้ใช้โปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องไปอยู่ข้างหลังนะ ให้เห็นถึงความเงาพร้อมๆกันทั่วโลกนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใช้เวลาในการทำงานอยู่ที่ 2 วันนะครับ ต้องขอบคุณท่านลูกค้าด้วยนะครับ ที่เมื่อวานนะครับเป็นวันอาทิตย์ลูกค้าก็ ปล่อยให้รถได้เซ็ตตัวเต็มๆเลย 1 วันนะครับ และคันนี้นะไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับถึงจะเป็นป้ายแดงก็จริงนะ แต่ว่าคันนี้ใช้มาแล้วประมาณ 1 ปี ในระยะ 1 ปีเนี่ยก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อย แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดแล้วก็อยู่ในการทำงานมาเลยก็คือในส่วนของ ละอองสีและยางมะตอยละอองสีและยางมะตอยพวกนี้เราเอาออกก่อนที่เราจะเคลือบนะครับ ซึ่งกระบวนการการเอาออกเนี่ยก็แต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคันไหนมาแบบไหน ไม่จำเป็นต้องลูบดินน้ำมันทุกคันนะ ไม่จำเป็นต้องเอา ยางมะตอยออกทุกคันเพราะมันไม่มีไอ้คันใหม่ๆมันไม่มีนะไม่จำเป็นต้องทำให้รถเป็นรอยนะครับ การลูบดินน้ำมันไม่ทำให้รถเงานะครับ การลูบดินน้ำมันทำให้รถเนี่ยลื่นนะครับ แต่ว่าจะเกิดรอยจากการลูบดินน้ำมัน การลูบดินน้ำมันที่ดีจะต้องเตรียมผิวต่อนะครับ จะต้องขัดผิวต่อถึงจะรอยเล็กน้อยก็ตาม เพราะว่าการลูบดินน้ำมันไม่ทำให้รถเงานะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะการลูบดินน้ำมันเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีความลื่นไม่มีคราบไม่มีละอองอยู่ที่ตัวรถเราถึงจะขัดต่อได้ ถ้าไม่เอา ไม่มีกระบวนการลูบดินน้ำมันอยู่เนี่ยถ้ามองมาในสีขาวจะเห็นจุดเล็กๆๆๆๆนะครับ ตอนนี้มันก็จะส่งงานไม่ได้ เพราะว่าเราลืมกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งไม่ได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะใช้เวลาในการทำที่ไม่มากด้วย แล้วก็ ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งภายนอกทั้งภายในรวมถึงล้อแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของพลาสติกดำด้านที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นที่มันเงาเงาอย่างนี้นะครับตอนนี้บีบน้ำมากเลยนะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับใครที่เห็นตอนนี้นะจะเห็นบอกว่าท่านเจ้าของรถบอกเลยว่าน่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถแล้วรับรองว่าแตกต่างจากที่มาทำอย่างแน่นอนสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้ว ที่หลายๆคนนิยมนะในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถสีขาวเนี่ยแต่ดูแลรักษาง่ายเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะ ให้โปรแกรมนี้อยู่กับตัวรถของท่านทุกๆท่านเลยนะแล้วก็ในส่วนของการดูแลรักษาของเรานะจะดูแลรักษากันต่อเนื่องเลยถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับ จะ มีสถานการณ์ที่เดินทางลำบากหรือว่าไม่สะดวกที่จะมาทางร้านเราตอนนี้จะเป็นในส่วนของการดูแลแบบ private customer ก็คือ1ลูกค้าต่อ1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 คนเท่านั้นถ้าลูกค้าคนที่1ยังไม่ออกคนที่2ยังไม่แนะนำให้มาเพราะว่าทุกๆคนที่มาจะโทรมาจองหรือติดต่อมาทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE message หรือโทรมาถามก็ตามนะครับก็จะทำให้สะดวกต่อการ มาใช้บริการมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการนะครับที่ ลูกค้านะครับให้ความไว้วางใจเรามานะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เห็นนะฮะในร้านจะมีแต่รถลูกค้านะแต่ไม่มีลูกค้าอยู่ รออย่างเดียวคือรอมารับรถเวลามาถ้าลูกค้าสะดวกที่จะรอลูกค้าคนต่อไปที่จะเข้ามารับบริการเราจะโทรไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาตอนที่ลูกค้าอีกคนหนึ่งอยู่ให้เราเคลียร์แล้วส่งรถเรียบร้อยก่อนเคลียร์ห้องให้ก่อนเคลียร์แอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่ลูกค้าอีกท่านหนึ่งจะเข้ามานะครับก็เป็นอะไรที่ปลอดภัย 100% แน่ๆเพราะถึงตอนที่ตอนเห็นเนี่ยลูกค้าก็ไม่อยู่และอีกสักครู่นึงลูกค้ากำลังจะมาซึ่งตอนนี้มีคิวอีกหนึ่งคันแล้วก็เป็นBMW X7 นะครับซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่อีกสักครู่จะได้เลิกเคลือบแล้วนะก็ยังคันนั้นลูกค้าก็ไม่อยู่เช่นกันคันนี้ลูกค้าก็กำลังจะมารับเพราะฉะนั้นนะครับ ในทุกกระบวนการเราปลอดภัยแล้วก็ในส่วนของการเคลือบรถนะครับรับรองว่าไวรัสตายเกลี้ยงแน่นอนเพราะว่าทุกๆการเคลือบเราต้องอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับการอบอินฟราเรดอุณหภูมิอยู่ที่ 65-40 องศาอย่าว่าแต่ไวรัสเลยครับมนุษย์ก็ตายนะครับถ้ายืนอยู่ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นปลอดภัย 100% นะครับแล้วก็ทางพนักงานของเราตอนนี้ ทำงานด้วยความระมัดระวังใส่แมสทุกคนล้างมือตลอดจริงๆตอนนี้ล้างมือจนลาย เส้นวาสนาของแต่ละคนจะหายหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นวาสนาดีๆทั้งหมดเลยเรียบๆง่ายๆนะครับเส้นวาสนานะอะไรที่มันขรุขระนะครับล้างมือบ่อยเส้นวาสนาจะราบรื่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง คำแนะนำนะล้างมือบ่อยๆเส้นวาสนาเราจะราบรื่นง่ายขึ้นทำอะไรก็ง่ายเช่นกันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM นะครับต้องขอขอบพระคุณนะท่านผู้ชมที่ชมกันอยู่นะครับตอนนี้ 3,000 คนนะก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับก็ใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะครับติดต่อสอบถามจองคิวโทรมานัดหมายก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาเราจะได้ นัดคิวและสะดวกต่อการให้บริการทุกๆท่าน เช่นเคยครับ ช่วงนี้ RPM ยังคงเปิดให้บริการอย่างปกตินะครับ แต่ว่าโทรมานัดจองคิวกันก่อนนะครับ ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มา message มาไลน์มานะฮะหรือแม้ว่าจะเขียนจดหมายมาก็ตามเราก็รับนะครับ โอเค วันนี้มิกกี้ RPM ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ